Yeah. Bailando contigo, let's go. Know your body's got a rhythm I can't ignore. When you move like that, I'm wanting more. The way you standing, you got me hypnotized. One look at you, I'm lost in paradise.
รับเข้ามาอีกหนึ่งคันครับกับรถของพี่ฟ้านะครับคันนี้เนี่ยเป็นเอเวอเรสต์ไทเทเนียมขับเคลื่อน2ล้อกับชุดช่วงล่างและงาน wrap สีที่เป็นเกรดพรีเมียมงานนี้คืองานพรีเมียมแท้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวจะพามาดูว่ามีอะไรบ้างที่เปลี่ยนให้กับพี่ฟ้ากันบ้างนะครับส่วนสีตัวรถเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันอีกคลิปหนึ่งอันนี้เรามาดูช่วงล่างกันช่วงล่างเพื่อความนุ่มความสบายของตัวช่วงล่างที่เป็นวัดลิงก์อยู่แล้วนะครับ คันนี้เปลี่ยนช็อคอัพใหม่นะครับตัวชุดช่วงล่างช็อคอัพเนี่ยเป็นงานของ Profender ตัว monotube มี strut ปรับเกลียวนะครับแล้วก็ปรับความนุ่มหนึบได้กับการปรับตาม sub tank นะมี8ระดับตามความชอบของแต่ละท่าน โช้คตัวนี้เน้นในเรื่องของความนุ่มนะนุ่มแต่ถ้าพี่ชอบหนึบๆก็จะไปตัว Queen Series แต่ถ้าพี่อยากเก็บอาการรถทั้งหมดเลยพี่ต้องไป OEM 2.5 อันนี้ขึ้นอยู่ความชอบของแต่ละท่านเลยนะครับ ช่วงล่างตัวเบรกนะครับตัวเบรกเนี่ยเป็นงาน custom นะครับเป็นตัวเบรกที่นำมาจากรถซุปเปอร์คาร์นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Panamera 20Z นะครับ คาลิปเปอร์ 6 สูบนะครับด้านหน้าด้านหลัง 4 สูบนะหรือเรียกเป็น pot นั่นแหละนะฮะแล้วพร้อมด้วยเบรกมือไฟฟ้า 1 ตัวมันถึงจะครบระบบเต็มของตัวรถยนต์ฟอร์ดนะครับจานเบรกหน้า 405มิลลิเมตรจานเบรกหลัง 400มิลลิเมตรเป็นจาน high carbon นะครับทนความร้อนสูงนะครับแล้วก็มี hub ที่ทำมาเพราะจานตัวนี้จริงๆมันเป็นจาน 5 รูของรถซุปเปอร์คาร์เขาเราก็มากลึงตัดออกแล้วก็ใส่จานตัวนี้เข้าไปใหม่นะครับ และสิ่งที่บอกว่าแท้ไม่แท้ขึ้นอยู่ตรงนี้ครับพี่ๆนี่เลยเดี๋ยวจะทำ research ให้พี่ได้ชมกันกับตัวลูกสูบเบรกกับตัวเขาเรียกว่า ลูกยางตรงนี้นะครับ จุดจ่ายตังค์อยู่ตรงนี้นะครับนี่เขาเรียกว่าจุดจ่ายตังค์คืองานแท้งานเทียมตรงนี้คือบางครั้งลูกค้าไม่เห็นนะครับแต่ของอาร์ตเนี่ยเป็นงานพรีเมียมอยู่แล้วนะครับไม่เคยเอาของปลอมใส่ให้ลูกค้าถอดมาทุกคันเนี่ยเป็นของแท้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเราเป็นห่วงเป็นใยลูกค้าอยู่แล้วนะครับเราอยากให้ลูกค้าได้รับของที่ดีบางท่านที่มองว่าราคาสูงราคา อะไรเนี่ยจริงๆแล้วมันมีนัยยะของมันอยู่บางท่านเห็นว่าราคา ถูกๆเองนะครับพี่ๆรู้หรือไม่ว่าไอ้ที่อยู่ข้างในครับไอ้ที่พี่บอกที่จ่ายถูกๆอ่ะไอ้พวกนั้นน่ะมันอาจจะไม่เป็นของจริงก็ได้ซึ่งมันอยู่ด้านในพี่ก็มองไม่เห็นนะครับผมก็มองไม่เห็นแต่ของผมเนี่ยกล้ารับประกันทุกชิ้นส่วนของแท้แน่นอนนะครับชุดโหลดอย่างที่อาร์ตบอกไปนะครับก็ต้องมีเปลี่ยนปีกนกปรับองศานะครับแล้วก็มีสปริงนะครับตัวด้านหลังเพื่อเพิ่ม feeling ของตัวรถมากยิ่งขึ้นแล้วก็นี่ครับ ตัว hub นะครับขา CNC ที่ทำมาตรงรุ่นนะครับเพื่อให้การจุดยึดต่างๆเนี่ยทำงานได้ดีที่สุดเลยนะครับผ้าเบรกเราใช้ผ้าเบรกแท้อยู่แล้วนะครับผ้าเบรกก็มี2เกรดนะครับมีเกรดที่เป็นแบบนุ่ม กับแบบ หนึบนะครับแบบนุ่มเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของฝุ่นผงที่น้อยนะครับแต่ถ้าเป็นแบบหนึบเลยเนี่ยฝุ่นผงมันจะเยอะขึ้นอยู่กับพี่เลือกใช้นะครับแต่ส่วนมากพวกอาร์ตจะเลือกเป็นตัว นุ่มให้นะครับฝุ่นผงจะน้อยนะครับแต่ถ้าเป็นแบบหนึบที่แบบเหยียบแล้วไม่สะท้านเท้าอ่ะอันนั้นอ่ะฝุ่นผงมันจะเยอะนะครับแล้วก็อุปกรณ์เช็ดเซ็ตทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวรอวันที่รถเสร็จแล้วเรามาดูกันว่าหล่อแค่ไหนกับรถของพี่ฟ้าฝากไว้ด้วยนะครับ
Another casualty.